สวัสดีครับวันนี้เอาสัตว์ทั้งหลายแหล่มาวิ่งแข่งกันนะครับนี่ก่อนแข่งเรามีการโชว์จระเข้โชว์ไดโนเสาร์วิ่งเล่นก่อนเลยนะครับ นี่ไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์นี่เป็นไงนะครับโอ้โห นี่มีสายพันธุ์คอยาวด้วยเป็นไงนี่เดินตามตูดเลยโอ้โห นี่ครับประมาณนี้นะครับ อันนี้มีไฟที่ตาด้วยนี่ดูสิเพื่อนๆดูสิเห็นไหม นี่โอเคนะหันมาสู้กันก็ได้นะครับนี่ดูนะครับมาสู้กัน โอ้นะครับ นี่ มาครับ ต่อไปจะเป็นการแข่งขันนะครับเจ้าช้างนะครับเป็นช้างสีฟ้า นี่นะครับเจอกับช้างสีส้มนะครับไป one two three let's go นี่ครับเอ้าช้างไม่วิ่งอ้าว ช้างรู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับสงสัยจะพังแล้วนะครับ ไปนะครับ
ขาไม่ไอ้นี่นะขากลาง
ขาไม่แข็งแรงเดี๋ยวเราเอาไปซ่อมก่อนนะครับนี่เดี๋ยว ทีนี้เราเอา วัวมาแข่งกับนี่ดีกว่าแข่งกับม้านะครับม้าสีส้มนะครับ มาดูเตรียมตัวกันนะครับว่าใครจะเร็วกว่ากัน มาเอาใหม่ ออกตัวพร้อมๆกันนะครับมาเอาละครับ พร้อมกันแล้วมาเลยครับเอาละครับเอาละครับไปเร็วกันครับโอ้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 ม้าเข้าก่อนครับวัวไปสะดุดขาตัวเองนะครับ มาหนึ่งสอง let's go ออกมาพร้อมกัน นี่มีไดโนเสาร์ มาวิ่งแข่งกันบ้างนะครับ นี่แต่รู้สึกว่าสองตัวนี้จะวิ่งช้าๆต้มเตี้ยมมากเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูเป็ดวิ่งบ้างดีกว่านี่คือเป็ดนะครับ นี่เป็ด นี่เป็ดออกไข่ทางนี้แต่ไข่ไม่มีนะครับนี่เขาก็จะเดินชนถอยชนถอยอย่างนี้ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย